งานลอยกระทงอยู่หลังกระทรวงการคลังมีหยังแหน่บุพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ไป อั่น ถ่ายมาให้พี่น้องเราเบิ่งอยู่ เดี๋ยวสิขอเจ้านายไปถ่ายมาให้พี่น้องเราเบิ่งก่อน ว่ามีหยังแหน่ เห็นนั่น คุณหมอว่า เขาเอาต้นไม้มาแจก ว่าตั้งแต่เอา อั่น ขวดพลาสติกไปแลกเอาว่าซั้นว่า เอาขวดน้ำไปแลกเอาว่าจั่งซั้น ป้าเดือนสิเอาไปจัก อั่น สิบขวดลองเบิ่งดู ถือใส่ อั่น ถุงไป ว่าสิได้ต้นไม้มาปลูก สิได้ต้นไม้แบบใดบุนี่ เห็นตั้งแต่คุณหมอเลาเว้า ว่าถ้าน้าเดือนไป งานลอยกระทงอย่าลืมเอาขวดน้ำไปแลกต้นไม้มานะพะนะ เขามีให้แลกเบิด ซุอย่างซุแนวพะนะพี่น้อง ก็เลยว่าสิลอง ลองไปลองเบิ่ง ไปแลกเอาลองเบิ่งเอาไปจักหลายหลายขวดอยู่จักสิบขวด หวัดดีค่ะหกล้านดวงใจขอบคุณหลายหลายเด้อ เห็นเพิ่นมาบอก เพิ่นบอกให้ ก็บ่รู้จักดอก รู้แต่เขาเจ้า เจ้านายน่ะมาบอกให้ฟัง เจ้านายว่าถ้าไปอย่าลืมเอาขวดน้ำไปด้วยนะเผื่อจะได้ ต้นไม้มาปลูกว่าซั้นเพิ่นว่า ได้ อั่น มีต้นอิหยังแหน่หลายอย่าง ไปหามาปลูก สิได้ อั่น มาปลูกคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปลองเบิ่งไปนั่นเบิ่ง ใจอยากไปยามมื้อวันบ่มีเวลาได้ไป อยากไปยามมื้อวันอยากไปย่างลองเบิ่ง มื้อนี้ก็วันที่เท่าใดแล้วนี่ นี่วันที่สิบสี่มื้ออื่นน่ะ มื้ออื่นน่ะพี่น้อง มื้ออื่นวันที่สิบห้ามาเป็นวันลอยกระทง แต่ว่าเขาก็เริ่มงานแต่มื้อคืนนี่ล่ะ มื้อคืนก็มีคนไปเที่ยวงานอยู่ เห็นเขาเจ้าเว้าให้ฟังว่า แต่ว่ามื้อเปิดงานแท้แท้อั่นก็สิแม่น ลอยกระทงก็สิแม่นวันที่สิบห้า มื้อเป็นมื้อลอยกระทง ลอยกระทงแท้แท้ ไปอยู่ดอกขอเพิ่นไป ไปถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเราเบิ่ง พี่น้องเราสิได้เห็นนำ ปีนั้นป้าเดือนก็ไปคือกันเดะ ไปถ่ายบรรยากาศลอยกระทงมาให้พี่น้องเราเบิ่ง ถ่ายบรรยากาศลอยกระทงมาให้เบิ่งเนาะ ไปถ่ายบรรยากาศลอยกระทง ไปเบิ่ง อั่น ได้ขวดน้ำไป หวัดดีค่ะ สี่ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้อง สี่ล้านดวงใจ ไปลองไปแลกลองเบิ่ง เขาว่ามันแลกต้นไม้ได้ว่าซั้น สิไปแลกต้นไม้ลองเบิ่งพี่น้อง แลกต้นไม้มาให้พี่น้องเราเบิ่งนำ มีโอกาสถ่ายมาให้เบิ่งก็สิถ่ายเนาะ แสงสีเสียงตระการตา งานลอยกระทง <coughs> สวัสดีค่ะ ห้าล้านดวงใจ ขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้กระทรวงการคลังก็สิมาลอยกระทงอยู่กระทรวงการคลังล่ะ ไปเดี๋ยวนี้ว่าทันได้ไปอันนั้นอยู่ ซื้อดอกซื้อต้นไม้ ไป อั่น อั่น ซื้อกระทงไปลอย ขอขมาแม่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแต่ละปีแต่ละนั้น เพราะว่ามันเป็น อั่น ประเพณีลอยกระทงนี่คือการขอขมาแม่น้ำ เราได้อาบได้กิน อยู่ซุ่มกินเย็นเบิดซุอันซุแนว ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะลอยกระทง เขาเอิ้นขอขมาแม่น้ำคงคา ขอขมาแม่น้ำของบ้านเรา ขอขมาแม่ ขอขมาแม่น้ำ โอ๊ย เว้ายากปานนั้น ลิ้นพันกันพี่น้อง อั่น กินยาหลายหลายเว้าลิ้นก็รัว ลิ้นแข็ง กกลิ้นแข็ง เว้าบ่ค่อยนั่น ลางมื้อเว้าความ